เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนัง บนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่า
โรงนะครับโครงการนี้เป็นโครงการ ระบายน้ำนะครับของสนามบินสุวรรณภูมินะครับซึ่งก็เป็นโครงการพระราชดำรินะครับโครงสร้างเนี่ยนะครับท่านเห็นนะครับข้ามสุขุมวิทสายเก่ามาแล้วนะครับ
เออ
ที่เราเห็นนี้นะครับ ภาษาทางวิศวกรรมชลศาสตร์นะครับเราใช้คำว่าเป็นตัว flume นะฮะ flume ก็คือเป็นรางน้ำนั่นเองนะครับถ้าเป็นคอนกรีตก็เรียกว่าคอนกรีต flume นะฮะแล้วก็ที่เราเห็นนี้ยกระดับข้ามถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับเราเรียกว่า
เออ
elevated ก็ยกระดับนะครับ flume นะครับ
แล้วทำไมต้องทำเป็นลักษณะนี้ด้วยครับเป็นแบบคลองธรรมดาไม่ต้องข้ามถนนอะทำถนนข้ามคลองแทนได้ไหมครับ
ผมเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับก็คือน้ำเนี่ยที่มันไหลได้นะครับมันไหลได้ด้วยแรงโน้มถ่วงนะครับหรือที่เรียกว่า gravity นะครับแต่พอถึงจุดนะครับที่จะต้องยกระดับข้ามเนี่ยนะครับเราก็ต้องยกระดับน้ำขึ้นมาด้วย lifting นะครับในที่นี้ก็คือใช้เครื่องสูบน้ำนะครับเมื่อกี้เราไปดูเครื่องสูบน้ำเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องสูบน้ำแบบ ใบพัดที่เรียกว่า vertical turbine นะครับ
อืม
ใบเดียวนะครับ มี4ตัวตัวหนึ่งสูบน้ำได้25ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับถ้าเปิดรันเต็มที่เนี่ย4ตัวก็จะได้ปริมาณน้ำ อัตราการไหลสูงสุดประมาณ100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือถ้ารันเครื่องทั้งวันนะครับในการระบายน้ำนะครับจากบริเวณที่ลุ่มนะครับที่อยู่ด้านเหนือน้ำไปเนี่ยก็ตัวเลขกลมๆนะครับประมาณ10ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับต่อวันครับ
โอ้ครับแล้ววันนี้นี่ใช้เครื่องสูบน้ำกี่ตัวนะครับวันนี้
วันนี้เราโชคดีมากเลยนะครับเนื่องจากว่าการสูบน้ำนี่นะครับจะขึ้นกับฤดูกาล
ใช่
ตอนนี้เราเข้าฤดูฝนนะครับเดี๋ยวนี้เรามีฝนตกทุกวันเพราะฉะนั้นการที่จะต้องพร่องน้ำเอาไว้นะครับสำหรับรับฝนลูกต่อไปเนี่ยนะครับตอนนี้นะเป็นช่วงพีคเลยก็คือเดินเครื่องนะครับทั้ง4เครื่องพร้อมกันนะครับ
อืม
ครับ
โอ้แล้วถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งอะไรก็ไม่มีน้ำผันมาอย่างนี้เลย
ก็คงจะต้องหยุดนะเพราะว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเราต้องการระบายน้ำส่วนเกินนะครับที่เรียกว่าเป็น
หยุดเนี่ย
excessive water ถ้ามีน้ำเกินนะครับโครงการนี้ก็ stand by ไว้คนนี้อาจจะมีพายุเข้ามาฉุกเฉิน
อ๋อครับ แล้วที่เห็นน้ำเนี่ยมันเป็นคล้ายๆ pattern แบบเนี่ยมันแบบมีการเหมือนกับมีการชะลออะไรเป็นลดหลั่นกันมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันเนี้ยฮะ
ตรงนี้นะครับ ระดับด้านบนเนี่ยนะครับก็คือระดับคลองนะครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นคอนกรีตก้นเนี่ยกว้าง
ครับ
25 เมตรนะครับสูงขึ้นมาเนี่ยประมาณ3เมตร15เซนนะครับ
อืม โอ้
3เมตร15เซนถ้าลดเขาเรียกว่า freeboard เนี่ยก็คือส่วนที่เป็นส่วนของคอนกรีตนะเพราะฉะนั้นความลึกก็น่าอยู่มา3เมตรนะครับหรือ2เมตร90นะครับก็คือว่าที่จะระบายน้ำนะครับในอัตรา100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับผ่านนะครับรางตัวนี้ได้ทีนี้พอเรายกระดับขึ้นมานะครับทราบจากทางโครงการว่าต้องยกระดับน้ำขึ้นมาประมาณ13เมตร13 เมตรก็เกือบถึง5ชั้นนะครับแล้วก็ไหลในตัว
อืม
flume หรือตัว elevated flume มานะครับพอข้ามถนนมาปั๊บเนี่ยนะครับเราก็จะต้องระบายน้ำส่วนนี้นะครับออกไปสู่อ่าวไทยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องลดระดับเราก็ทำเป็น
อืม